ว่าไง
เร็วๆอย่าช้าดิ
อีกแล้วเหรอ
เร็วๆ
ทำไม
บอกแล้วไงวันนี้ว่ายังไงอะ
บอกว่า ฮะบอกว่า
ไม่ใช่อันนี้เดี๋ยว
ทำไม
<laughs> วันนี้ออกกำลังกายไงลดหุ่นเนี่ยลดหมีเอ้ยเธอทุเรศนะ
ฮะ แต่ยังไม่ยอม
ไม่ยอม
เสร็จแล้วขอทักที
สวัสดีครับตอนนี้นะครับทุกคนอยู่กับพวกเรานะครับในช่อง BNT
BozzNuster นะครับ
<laughs> ก็ในวันนี้นะครับทุกคนนัทเนี่ยมีเรื่องสำคัญมากๆเลยที่จะต้องมาบอกกับทุกคนก่อนเลยเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนมีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาแบบไม่ทำอะไรเล่นเกมแล้วก็กินแต่ขนมทำตัวเป็นเด็กอะ <laughs> นึกออกไหม
เดี๋ยวอันนี้พูดถึงใครเนี่ย
ไม่รู้คนคนนั้นเนี่ยซึ่งคนคนนั้นเนี่ยอยู่ๆเขาก็มีน้ำหนักขึ้นมาเยอะขึ้นเลยแล้วก็อ้วนขึ้นมากตอนนี้เนี่ยและนัทเนี่ยจะให้ดูรูปเขาตอนเด็กก่อนว่า
เดี๋ยวใคร
ไม่รู้ <laughs> รูปเขาตอนเด็กอ่ะคือเขาอ้วนนึกออกไหมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะกลับไปเหมือนตอนเด็กเพราะฉะนั้นนัทจะยอมไม่ได้ทุกคนให้ดูก่อนตอนเด็กก่อนนะ1 2 3นี่เอ้ยเธอ
ฮะ เฮ้ย อ้วนมาจากไหน
ไม่รู้
ตัวพอ
ไม่ได้
เอ้ยขอตัว
เนี่ยทุกคนดูสิเห็นไหมว่าพี่บอสนี่แหละคือคนที่ตอนนี้เนี่ยปล่อยตัวหนักมากเอ้ยจะทำอะไร
ไม่มีอะไร
เธอ เดี๋ยวทำอะไรโอ้ยเดี๋ยวคือตอนนี้ทุกคนพี่บอสเนี่ยปล่อยตัวหนักมากด้วยความที่ช่วงนี้เนี่ยเป็นโควิดฟิตเนสก็ปิดใช่ไหม
อ่าใช
และอีกอ่ย่างหนึ่งออกไปไหนก็ไม่ค่อยได้ไม่รู้จะออกไปไหนทำไมด้วย <laughs> มันเลยทำให้เธอเนี่ยดูดีทุกคนอาจจะมองเอ้ยอ้วนตรงไหนเนี่ยเหมือนเดิมใช่ไหม
เหมือนเดิมไม่เห็นอ้วนเลย
เหมือนเดิมแต่มาดูนี่ทุกคนมาดูนี่ก่อน
เดี๋ยวเฮ้ย
อ่ะดูนี่แล้ว
บ้าเหรอจะเปิดตัวนี้ไม่ได้
นี่ เปิดเลยทุกคนดูนี่ปกติอะไรนี่ทุกคนดูเห็นปะ
อะไร
นี่เห็นปะ
พอ
เมื่อก่อนเขาจับไปเนี่ยก็จะเป็นแบบซิกแพคมีกล้ามเนื้อตอนนี้กลายเป็น
ไม่คือฟิตเนสมันปิดเดี๋ยวฟิตเนสเปิดก็คือหายเป็นปกติเลย
คือตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นไขมันทั้งแผงเลยว่าทุกคนมันไม่ได้ทุกวันนี้นัทนึกว่านัทนอนอยู่กับหมีทุกคน
โอ้
<laughs> อ้าวจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแหละคลิปนี้เนี่ยนัทเนี่ยจะมาทำให้พี่บอสของนัทคนเดิมกลับมาให้ได้เธอจะต้องกลับมามีซิกแพคเป็นลอนๆให้เขาจับแล้วก็ลูบลูบทั้งวันทั้งคืน
ยังอย่าเพิ่งเถอะวันนี้ไม่พร้อมเลย
<laughs> ไม่ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้เธอถ้าไม่เริ่มแต่วันนี้เนี่ยเธอก็จะเป็นไขมันก้อนใหญ่อย่างนี้เลย <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทุกคนนัทเนี่ยจะเริ่มคุมน้ำหนักพี่บอสตั้งแต่ตอนนี้เลยเดี๋ยวทุกคนมาดูไปพร้อมๆกับนัทนะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาคุมพี่บอสยังไงกันบ้าง
อ่ะ ไม่ เดี๋ยวค่อยคุมตอนนี้ขอไปกินข้าวก่อนเพราะว่าตอนเนี้ยเรามาถึงที่ห้างแล้ว
แล้ว
เขาคิดไปแล้วว่าเขาจะกินไก่ทอดที่มันออกมาใหม่อ่ะที่มันมีซอสหัวหอมอยู่ข้างบนอ่ะแล้วก็กินกับซุปกิมจิอ๋อ คือฟินน่ะ
นั่นอ่ะความคิดนั่นน่ะหยุดก่อนเลยเดี๋ยวนั้นเนี่ยจะพาพี่บอสไปกินที่นั่นเลยเคยเห็นหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ยอม
เราจะคุมไม่
ไปแล้ว วิ่งไปร้านนั้นก่อน
ทุกคนไปแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านนั่นเลย วันนี้เนี่ยนัทพาทุกคนมากินกับร้านนี้เลยซึ่งเป็นร้านที่เราสองคนเนี่ยไม่เคยกินและก็มีความสนใจมากๆที่อยากจะลองกินเพราะว่ามันชื่อมันน่ากินอะ <laughs> ชื่อมันแบบชวนหลงหลายชวนน่ากินอะไรอย่างเงี้ยนี่ไงทุกคนดูนี่
เพราะว่าอะไรชื่อมันเด่นมาก อะไรน่ากิน อ๋อ อะไรว่า
โอกระจู <laughs> คือร้านเนี่ยนะขึ้นชื่อเรื่องแบบสลัด
ใช
แล้วก็ส่เต็กอะไรพวกนี้มากๆนี่
เขากินไปแล้วว่าเขาจะกินอะไรเมื่อกี้สเต็กไก่ทอด
หยุด หยุดเลยสเต็กไก่ทอดอะไรเงี้ย
เอ้ย มันมีผักอยู่มันมีผักอยู่
มันยังมีเนื้อสัตว์อยู่ไม่ได้วันนี้นะทุกคนนะจะให้พี่บอสเนี่ยกินแบบไร้ไขมันไร้เนื้อสัตว์ไร้โปรตีนเลยเนี่ยก็จะเป็นแบบผักอย่างเดียวเขาสั่งสลัดให้เธอแล้วกันนะแล้วก็ของเขาเขาดูก่อนว่าเขาจะกินอะไรดีวันนี้
ไม่ถ่ายแล้ว
ไม่ได้
A few moments later.
หน้าตาอาหารของพี่บอสน่ากินมากๆเลยอ่ะเมนูที่นัทสั่งให้พี่บอสเนี่ยคือแบบที่สุดแห่งความน่ากินมากๆเลยดูนี่ หยุดเธอหยุดหยุดนี่นัทสั่งอันนี้ให้บอสทุกคนนี่เป็นสลัดเธอมือมันซนจริงๆเลยนะนี่ดูก่อนทุกคนเป็นสลัดผักแบบผัก original 100% เลยคือนัทเนี่ยสั่งเป็นผักแบบค่อนข้างจัดหนักมากๆเลยให้พี่บอสกิน1จานเนี่ยแต่ที่สำคัญนัทเนี่ยจะให้หมดให้ได้
ไม่ ใครสั่งคนนั้นต้องกิน
ไม่
อ่ะไม่ก็รู้อยู่ว่าเขาไม่ค่อยกินผักเยอะขนาดนี้ป่ะถ้ามันเยอะขนาดนี้ใครจะไปกินหมด
ไม่ใช่แต่วันนี้เป็นวันที่เธอต้องมากินคลีนแล้วก็ต้องลดน้ำหนักให้ได้มากที่สุด
แล้วสั่งมาทำไมเนี่ยตัวกินไม่หมดหรอก
อันนั้นของเขาอยู่แล้ว
กินไม่หมดหรอกยังไง
ไม่หมดเดี๋ยวยัดให้หมด
ยังไงก็เสร็จเขา
ไม่หมดเดี๋ยวยัดไว้ให้หมดเลยทุกคนแต่ว่าอันนี้ของพี่บอสจบไปแล้วเนาะส่วนของนัทก็จะเป็นเมนูแบบธรรมดาธรรมดาที่แบบตามพื้นบ้านมีนะครับผม นี่นั่นเองชื่อเมนูว่าสปาเกตตี้ต้มยำปูกุ้งคือแบบก็แค่ต้มยำอ่ะ
อะไรอ่ะ ไม
ธรร่มดาธรรมดาโอ้น่ากินได้มากเลย
อันนี้ของเขาอีกใช่ไหมเอ้ยขอบคุณนะที่รู้ใจจริง
ไม่อันนี้ของเขาวันนี้มากินร้านโอกระจูนะครับเป็นครั้งแรกมื้อแรกเลยที่นี่นี่สั่งเป็นซี่โครงสะพานลอยมา <laughs> ตั้งใจพูดผิดซี่โครงสะพานโค้ง ไปก็ไม่หยุดเลย ทำหน้าทำตาให้มันดูแบบน่ากินน่าอร่อยหน่อย
ๆเฮ้ยน้ำสลัดอร่อยอยู่
อ่ะต่อไปกินผักด้วยสิเธอไม่ใช่กินแต่เครื่องเคียงอย่างนั้น
คำเดียวพอ
ไม่ต้องหมดอ่ะ ดูทำหน้าดูทำหน้า
อร่อย
เธออย่าเวอร์ผักที่นี่อร่อยอะตาย
ผมมาก
เวอร์มากเวอร์มากกินแต่น้ำสลัดน้ำสลัดหยุดเลยกินแต่ผัก
ไม่มันขม
no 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 no
มันต้องจิ้มน้ำสลัดหน่อยดูดิ ขอจิ้มไปหนึ่ง
ไม่ให้โอ้โหนิดนึงทุกคนดูสิเธอเก็บแล้วนะไม่เอานะ และตอนนี้เนี่ยมาถึงบ้านแล้วแล้วก็เป็นช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้เนี่ยนัดว่าต่อมาเลยคือการออกกำลังกายนัดจะให้พี่วอสนี่เตรียมมาให้แล้วทุกคนนี่นัดเตรียมนี่ <laughs> เป็นรองเท้าสเก็ตนั่นเองนะครับคือนัดจะบอกว่ารองเท้าสเก็ตเนี่ยก็สามารถช่วยออกกำลังกายได้เหมือนกันนะเพราะมันก็ต้องแบบขยับร่างกายป๊อปป๊อปป๊อปอย่างนี้ไปเนาะแล้วพี่วอสกันดีกว่าเธอ
ว่าไง
มานี่หน่อย
อะไรเอาไปเก็บเหรอ
ไม่ใช่ออกกำลังกาย
ตลกเลยครั้งที่แล้วก็ลื่นล้มแผลก็ยังไม่หายดีอ่ะ
ก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะสอนใหม่มาเล่นไม่เป็นก็ต้องฝึกเล่นไงเธอไม่งั้นเสียดายรองเท้าจะตาย
ถ้าของใครซื้อมา
เขาไง
ไม่ อายุมัน
<laughs> ไม่เอาลุกขึ้นได้ลุกขึ้นได้ก่อนเร็วเขาอยากเห็น
ไม่ได้ ไอ้มึง
มันนี่ก็ได้มันนี่ก็นี่มาดูดิอันนี้คือแบบเดียวไทม์เลย <laughs> มาดูกันว่าวันนี้พี่บอสจะกี่แผล
อ้าว
เออดีๆจับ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 ตอนนี้
ไม่รอด
ไม่รอดรอดอยู่ ค่อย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 ๆมา ตรงนั้นระวังตรงนั้นระวังตรงนั้น ระวังตรงนั้นระวังโอ๊ย
ไม่เขารู้แล้ว
อะไร
เขาว่าให้ตัวมาสอนเขาเล่นก่อนดีกว่าเนี่ยเขาเล่นไม่เป็น
โอเคเดี๋ยวสอนให้ลองขยับนิดหน่อยดูขาเขา
เอ้ยเอ้ยเชี่ย
เธอดีดีดีรถหลังมารถหลังมา
เออไปก่อน
โอ๊ยเธอทำดีๆ
รถมารถมารถมา
ก็
โอ้ยมึงเหงื่อแตก
เกาะดีบอกให้เกาะก่อน
ต่อย
เนี่ยแค่นี้เหนื่อยแล้วดูทุกคนหอบแล้วเนี่ย
ไม่รอดจริงๆถ้าตัวสอนเขาให้เป็นได้เขาว่าเล่นต่อได้ไง
แน่นะ
แน่ดิ
จริงๆนัทเคยสอนพี่มอสไปหลายรอบมากนะทุกคนจริงๆเดี๋ยวดูเซียนเล่น
เดี๋ยวเซียนดูดิว่าจะต่างกันไหม มาเร็วไปยังไงกัน
ได้ไป นี่ทุกคนมันไม่ยากเลยดูดิเห็นไหมเห็นไหม
ไหนเล่นท่าโชว์ดิไหนเล่นท่าโชว์ดิ
เอา acting ทุกคนดูเห็นไหมเนี่ยมันแค่นี้เองเห็นปะธรรมดาฉันเธอ
โอ้ธรรมดา
เห็นไหม เห็นไหมแค่นี้
มันก็ยากอยู่ดีอ่ะ
ก็ดูสิขาก็แค่เนี้ยขยับ ขยับเห็นไหม เนี่ยนะมันเหนื่อยได้แล้วทุกคนอาจจะมองว่าโอ๊ยมันเป็นการออกกำลังกายยังไงงง
มันใช่ไหมมันเหนื่อยได้
มันเหนื่อยได้เพราะว่ามันมีความเก่งของตัวเราด้วยว่าเราจะล้มหรือเปล่าง่ายๆเลย
ไปเลยไปเรื่อย
เห็นไหม จะให้อีกนานแค่ไหนเนี่ย
ๆมันลองเล่นก่อนดีโอ้โหสักรอบมันก่อน
จริงเหรอสักรอบเหรอ
เออ
ถึงสุดหมู่บ้านเลยเหรอ
โอเคโอเคหิวน้ำไหมเนี่ยอ่ะ
หิวสิ
เอาเดี๋ยวเขาไปเอาน้ำให้ดีกว่าอันตัวลองเล่นก่อนแป๊บนึงสักรอบหนึ่งเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาโอเค คือเมื่อกี้นัดมันบังคับบอสให้กินแต่ผักใช่ไหมเดี๋ยวบอสจะแอบกินขนมนัดให้หมดเลย <laughs> เล่นกับใครไม่เล่น
นี่นะครับก็เป็นมาการองนะครับ มีหลายรสมาก ต้องจัดให้หมด3อัน
รีบกินก่อนดีกว่าก่อนนัดจะมาทุกคนดูดิคือ ให้กินแต่ผักบ้าหรือเปล่าฮะมันต้องแบบมีขนมหวานตบท้ายด้วยเปล่าว้าว
โอ้ยหิวน้ำแล้วเนี่ยเธอเมื่อไหร่จะให้กินน้ำอ่ะ แม่บอกจะมาเอาน้ำให้
ก็แล้ว
เราไม่ได้เล่นเลยอะไรอ่ะ ทำอะไร
Run.
โอ้ย ตัว เขาไม่ได้หวงของนะแต่เธอต้องออกกำลังกายแล้วก็กินของที่มีประโยชน์ก่อน
คำเดียวคำเดียว
โอ้โหกินไปคำนึงเต็มๆเลยเหรอเนี่ยได้ทำแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเธอโดนหนักแน่ขึ้นไปข้างบนห้องบนเตียง
ไม่มีอะไร <laughs> วันเดียวคือ
ขึ้นไปบนเตียงเดี๋ยวเขาจะลงโทษ
โอเค ได้ ว่าไง
เร็วๆอย่าช้าดิ
อีกแล้วเหรอ
เร็วๆ
ทำไม
บอกแล้วไงวันนี้ว่ายังไงอะ
บอกว่า ฮะบอกว่า
ไม่ใช่อันนี้เดี๋ยว
ทำไม
วันนี้ออกกำลังกายไง
แบบไหนแบบทุกวันหรือว่าอะไร
แบบไม่ใช่แบบทุกวันแบบปกติลดหุ่นเนี่ยลดหมีเอ้ยเธอทุเรศนะ
ฮะ กี่ครั้ง10 ครั้ง
100
บ้า
เร็วๆอ่ะช้าทำเร็วเลยอ่ะ
จริงเหรอ ขอกำลังใจหน่อย
ไม่ให้จนกว่าเธอจะมาจุ๊บโดนปากเขาอ่ะเขาถึงจะให้หยุด
โอเค
เริ่ม
ทีเดียวก็อยู่แล้วแหละ
เร็ว เราถึงให้หยุดเลย เอ้าอันนี้ขี้โกงอันนี้ขี้โกง ยังไม่พอ
อะไร
เร็วยังไม่พอเมื่อกี้เขาบอกแล้วไงซิทอัพเสร็จต่อมาวิดพื้นมา
โอ้ย
ลุกขึ้น ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ ต่อมาวิดพื้นต่อเร็วเริ่ม
วิทย์ยังไงอ่ะไม่มีกำลังใจเลย
นี่ไง ทำให้ดูก่อน นี่ วิดอย่างนี้
อะไรอ่ะ
ไม่ให้จบ
จบหน่อย
ไม่
จบหน่อย
ไม่เร็วๆให้มองหน้าเฉยๆ
ยังไม่ยอม
ไม่ยอม
เดี๋ยวขอทักที
เอ๊ะ
ขออีก
ไม่
ขออีก
ไม่
เดี๋ยวเหนื่อย
อันเหนื่อยก็เอาไป
ไม่มีแล้ว
เหนื่อยก็เอาไป โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หนัก
พอ
โอ๊ย
ดูเหงื่อแตกเลยอะล้มเลิกความคิด
เราดูพุงดิโอ้ยังอยู่เหมือนเดิมเลย
ไม่ ล้มเลิกความคิด
ไม่
ไม่ทำแล้วอาบน้ำแล้วร้อนมากเลย
เอ้ยเธอ
ไปอาบน้ำแล้ว
ไม่น่าเชื่อเลยทุกคนการออกกำลังกายครั้งนี้เนี่ยมันจะทำให้ทั้งสองคนเหนื่อยมากดูดินั่นเสื้อผ้าสะบักสะบอมหมดแล้ว <laughs> ไม่สำเร็จจริงๆนะครั้งนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นนัดว่าเดี๋ยวนัดเนี่ยจะคิดแผนใหม่ทำให้พี่บอสผอมลงให้ได้เนาะเดี๋ยวก็มาคอยติดตามกันแล้วกันนะครับว่าพี่บอสเนี่ยจะผอมลงได้จริงหรือเปล่านะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมก็ไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย